นี่นะคะอ้ำก็มีไอเดียหาเงินออนไลน์ดีๆมาแนะนำทุกคนอีกแล้วนะคะ ซึ่งทำงานที่บ้านได้ใช้แค่มือถือเครื่องเดียวก็สามารถหาเงินได้แล้วนะประมาณ ห้าหรือ เจ็ด วันนี่แหละอ่าห้าสิบ กว่าเหรียญหรือว่า หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าบาทประมาณนี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็เจอกับอ้ำอีกแล้วในช่อง AMARI A ค่ะ วันนี้นะคะอ้ำก็มีไอเดียหาเงินออนไลน์ดีๆมาแนะนำทุกคนอีกแล้วนะคะ ซึ่งเป็นงานที่เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบขายของนะคะ ไม่ชอบอะไรที่มันยุ่งยากทำงานที่บ้านได้ใช้แค่มือถือเครื่องเดียวก็สามารถหาเงินได้แล้วนะคะ ทุกคนมันมีอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะอ้ำจะขออนุญาตโชว์รายได้นะคะ ที่เพื่อนๆเขาได้แชร์มาให้อ้ำดูนะคะ ว่าจากที่ทำงานครั้งนี้นะคะเขามีรายได้เท่าไหร่กัน นี่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายได้ที่เพื่อนๆเขาได้แชร์มาให้อ้ำดูนะคะ คือเยอะมากๆแล้วเขาบอกว่าเขาใช้เวลาในการทำยอดนี้ได้แบบไม่นานเลย น่าจะประมาณ ห้าหรือ เจ็ด วันเนี่ยแหละอ้ำจำไม่ได้ แต่ว่าเขาบอกว่าประมาณ หนึ่ง อาทิตย์เนี่ยแหละค่ะ ซึ่งก็ได้มาประมาณอ่าห้าสิบ กว่าเหรียญหรือว่า หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าบาทประมาณนี้แหละค่ะ และสำหรับวิธีการหาเงินวันนี้นะคะ เราจะหาในแอป terabox นะคะทุกคน บางคนก็อาจจะรู้จัก terabox อยู่แล้ว หรือว่าบางคนอาจจะไม่รู้จักเลย ถ้าไม่รู้จักนะคะ ตัวแอป terabox นะคะ ก็คือแอปที่ให้พื้นที่ฟรี สองพัน กว่าจิกนะคะ แล้วก็สามารถเก็บรูปภาพ เก็บวิดีโอ เก็บไฟล์นู่นนั่นนี่ได้เป็นแสนๆเลยนะคะ ทุกคน ต่อไปนี้นะคะ อ้ำก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูขั้นตอนการสมัครก่อนที่เราจะไปหารายได้กันค่ะ ซึ่งขั้นตอนการสมัครนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนตามหน้าจอที่อ้ำได้ขึ้นให้อยู่ตอนนี้นะคะ เขาก็มีให้ดำเนินการต่อด้วย Apple นะคะ หรือว่าดำเนินการต่อด้วย Google หรือว่าอีเมลอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการต่อด้วย Facebook หรือว่าจะมี ไลน์ อะไรอย่างนี้ก็สามารถเชื่อมต่อได้ตามช่องทางที่เรามีได้เลยนะคะ ต่อไปนี้นะคะก็จะเป็นขั้นตอนการหาเงินออนไลน์แล้วนะคะ ทุกคนตั้งใจฟังกันด้วยนะ อันดับแรกนะคะก็เข้ามาที่ terabox นะคะ หลังจากนั้นก็กดที่รูปโปรไฟล์ของเรานะคะ ที่มุมบนนะคะ จากนั้นนะคะก็กดที่ศูนย์ Webmaster นะคะ ต่อมานะคะให้กดไปเข้าสู่ระบบค่ะจากนั้นนะคะทุกคนก็จะมาที่หน้านี้นะคะ ซึ่งมันก็จะแสดงยอดคงเหลือของเราหรือว่ายอดเงินที่เราทำได้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะมีอันดับสัปดาห์นี้นะคะ เป็นผู้ที่เขาสามารถหารายได้ได้แบบเป็นยอด top ๆนะคะ ก็จะเห็นรายชื่อเพื่อนๆอยู่ตรงนี้นะคะ เลื่อนลงมาอีกนะคะ ก็จะเห็นรายได้รวม แล้วก็จะมีสำหรับผู้ใช้ใหม่ แบ่งปันทันทีเพื่อรับโบนัสนะคะ เราสามารถคลิกตรงนี้นะคะ เพื่อเอาไปแชร์ให้เพื่อนแล้วก็รับโบนัสได้นะคะ เดี๋ยวจะคลิกเข้าไปทุกคนดูนะคะ คลิกเข้ามาแล้วนะคะ มันจะเขียนว่าเลือกไฟล์ที่แชร์ ซึ่งหลักๆนะคะ เราจะต้องแชร์ไฟล์ไปเพื่อนๆเราดูนะคะ เราก็จะได้โบนัสจากตรงนี้ค่ะ ถ้าคลิกเข้ามาอีกนะคะ มันก็จะมีไฟล์ที่เราเก็บไว้ใน terabox นะคะ แต่ถ้าใครไม่มีมันก็จะขึ้นเหมือนอ้ำว่าคู่มือเริ่มต้นใช้งาน terabox นะคะทุกคน พอคลิกแล้วนะคะ ก็กดที่แชร์นะคะ หลังจากกดที่แชร์นะคะ ทุกคนก็สามารถคัดลอกลิงก์หรือว่าแชร์ไปตามช่องทางต่างๆ ที่เรามีได้เลยค่ะ และเดี๋ยวอ้ำจะพามาดูอันต่อมานะคะ ที่เขาเขียนว่าโปรแกรมแนะนำ Webmaster นะคะ ทุกคนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาไปแชร์เป็นเพื่อนเราได้ หรือว่าไปแชร์ให้คนรู้จักของเราได้นะคะ โดยตัวอย่างที่อ้ำแชร์นะคะอ้ำจะขึ้นให้ดูตรงนี้นะคะ ซึ่งทุกคนก็สามารถแชร์ได้ตามสไตล์ของตัวเองเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องแชร์ตามอ้ำนะคะ และสำหรับอันสุดท้ายนะคะ ส่วนสุดท้ายมันจะเขียนว่าลิงก์แบบย่อนะคะ เครื่องมือ ยู อาร์ แอล ที่ดีที่สุดสำหรับการสร้างรายได้ ก็น่าจะเป็น feel แบบ Affiliate นะคะ ทุกคน คลิกที่ไปลองกันนะคะ หลังจากคลิกเข้ามานะคะอ่าเขาก็จะให้เรากรอก ยู อาร์ แอล แล้วก็กดเริ่มนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถนำไปแชร์เพื่อรับค่าคอมมิชชั่นได้ค่ะ ซึ่งก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการหาเงินออนไลน์ฉบับคนที่ไม่ชอบขายของนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากลองทำ Webmaster นะคะ หรือว่าอยากโหลด terabox มาดูนะคะ ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวอ้ำจะแปะไว้ให้ที่ description ค่ะ หวังว่าทุกคนนะคะจะชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย